สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องผีกองกอย วันนี้จะพูดเป็นภาษาอีสานนะคะ สำหรับภาคอื่นๆก็หัดฟังไว้นะคะ เพื่อเป็นความรู้ นิทานเรื่องผีกองกอย หรือว่าผีกองกอย ผีกองกอยมันฮ้องกองก่อยกองกอยกองกอย เริ่มเรื่องเลยบาดที่นี่ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวสองคน มีลูกสาวกกกับลูกสาวหล้า บาดที่นี่อยู่ต่อมาเป็นสาว พ่อแม่ก็เลยให้แต่งงาน แต่งงานแล้วก็อยู่บ้านเดียวกัน อยู่ไปอยู่มาเนาะ สองเขย มันก็เข้าธรรมเนียมมันก็บ่ถืกกัน บาดที่นี่เพิ่นก็เลยให้ลูกเขยกก ออกเรือน ออกเรือนก็เลยแบ่งที่แบ่งทางให้ พู้นออกเรือนแล้วแล้วบาดนี้แบ่งนาให้ เพิ่นบ่ฮักเนาะ ผู้เพิ่นบ่ฮักเพิ่นก็แบ่งให้ไกลไกลพู้นแหล้ว เลาะโคกผีป่าช้าพู้นแหล้ว แบ่งไร่แบ่งนาให้ บาดทีนี้เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เพิ่นแบ่งไสให้ก็สิได้เอาตั่วบาดนี้ สองคนผัวเมียก็หาอยู่หากินตามประสาละ แต่ว่าผัวเมียคู่นี้ก็เป็นคนดีพอสมควร ทำมาหากิน บ่ไปลักไปฉกผู้ใดเป็นดอก หาอยู่หากินเมาะเมาะแมะแมะตามประสาไทบ้าน หากินตามเส้นตามชาติละวะ บาดทีนี้แต่ละมื้อแต่ละวันน่ะเฮ็ดไร่แล้วแล้ว แนวอยู่แนวกินสมัยแต่กี้มันก็ได้หาเอาเนาะ ส่วนมากสิเป็นหาปูหาปลาอยู่ห้วยหนองคลองบึง บาดทีนี้นาเลาน่ะ ผู้ลูกเขยกก อยู่เลาะผีป่าช้า เลาก็ใส่ใส่ ทีแรกก็ได้อยู่เดะ บาดทีนี้ใส่ไปใส่มา เอ้า เกิดบ่ได้เดะบัดนี้ ไปเบิ่งก็เอ้า จั่งฮอยอิหยังมายามของกู บ่เห็นปลาจักมื้อ เลาก็ไปยามประมาณหกโมงเช้านี่ล่ะ ตื่นเช้ามาก็นั่งมวนยาสูบ นั่งเป็นหมู่เมียอยู่ เป็นหมู่เมียนึ่งข้าว เพราะว่าบ้านมันอยู่นอกนอกเนาะ ก็พากันฆ่าไก่กินซะแล้วบาดนี้ ไก่เจ้าของเลี้ยงไว้ ฆ่ากิน กินไปกินมามันก็ย้านไก่เบิดเนาะ บ่มีไก่เฮ็ดแนว มันก็เหลือแต่แม่เล้า บาดทีนี้ก็เลยปรึกษากับเมีย ปรึกษากับเมียว่า ข้อยสิไปยามตั้งแต่ตีสี่ แต่ว่าเจ้าอย่าฟ้าวลุกนึ่งข้าวเด้อ ว่าซั้นว่า ก็เลยจ่อไปฮอดตีสี่ซะแล้ว ไปเห็นคือจั่งคนนี่ล่ะ ว่าคนก็ผู้น้อยน้อย กินปลาอยู่กวมกวม ก็เลยจับ คิดว่าเป็นผู้น้อยน้อยก็เลยจับ จับจั่งใดแรงมันมหาศาล มันเลยจับโตผู้ลูกเขยกกนี่ล่ะ เข้าไปอยู่ที่อยู่ของมัน ที่อยู่ของมันน่ะเป็นถ้ำ บาดทีนี้พอแต่เข้ามาในถ้ำแล้ว มันมีอิทธิฤทธิ์เด้ มันสามารถแปลงกายเป็นรูปร่างงามอรชรอ่อนแอน แต่ว่าผู้ลูกเขยกกนี่รู้จักอยู่เดะว่ามันเป็นผีกองกอย ขังไว้หั้นล่ะ อยู่นำกัน อยู่จนว่าสี่ซ่าห้าปีพู้นเดะ เมียผู้ครองอยู่เรือนบ่เห็นผัว กะว่าแม่นตายแล้วหรือว่าไปไสน้อ หาจั่งใดก็บ่เห็นบ่เห็น จนมื้อหนึ่งก็ได้ทำบุญแจกข้าวหา ก็สิด้วยผลานิสงส์บุญหรือจั่งใดบุนี่ มื้อนั้นนางผีกองกอยออกไปหากิน ก็ลืมปิดปากถ้ำซะแล้วบาดนี้ พอแต่ลืมปิดปากถ้ำผู้ลูกเขยกกได้ที่ติบาดนี้ ก็แล่นหนีมา แล่นแล่นแล่นหนีมาสิมาบ้าน จำทางมาบ้านได้อยู่เดะ บาดทีนี้อีนางผีกองกอยซะแล้ว มันคิดพ้อ ว้ายว้าย ลืมปิดปากถ้ำ มันย้านผัวมันหนีซะแล้ว อยู่นำมัน อยู่นำมันสี่ซ่าห้าปีก็เป็นผัวมันเด้ มันแปลงเป็นผู้หญิงรูปร่างอรชรอ่อนแอน รู้จักอยู่นี่ว่าเป็นผีกองกอย แต่ว่าธรรมชาติของมนุษย์เนาะ ก็เลยแล่นหนี ผีกองกอยนำมาซะแล้ว เห็นแต่บักลูกเขยกกแล่นแล่น มันก็แล่นแล่นหันเนาะ มันเป็นอิทธิฤทธิ์ผี บาดทีนี้เพิ่นผู้ลูกเขยกกแม่จั่งใดล่ะบาดนี้ อีกจักสี่ห้าก้าวล่ะมันสิแล่นทันตายตายกูตาย มันฆ่ากูตายแท้แท้ เลยไปเห็นหลุม หลุมเขาขุดเป็นน้ำสร้างน้อยล่ะ แต่ว่ามันเป็นหน้าแล้งมันแห้ง บาดทีนี้เห็นหลุมแล้วตายตายกูสิเฮ็ดจั่งใดมันจับกูได้ มันฆ่ากูแท้ คิดได้จั่งซั้น ก็เลยเอาหัวเจ้าของซุบไปในหลุมเคิ่งหนึ่ง บัดนี้โผล่มาจากแอวนี่ล่ะ จากแอวมันสิโผล่มาทางโคกแอวมันสิค้างอยู่ตีนมันก็ค้าง ทำท่าเฮ็ดโตแข็งกะดื้อซั้นแหล้ว ผีกองกอยมันนำมาทัน มันก็เลยคิดว่าแม่ย้านกูหลายแล่นจนตกหลุม หัวซักหัวขวม บาดทีนี้แม่ตายแท้ๆพะนะว่า ได้ยินเบิดซุความเด้ผีกองกอยเว้า ผีกองกอยก็เลยย่างอ้อมส่องหน้าส่องหลัง ตื้อตายหือบ่ตายวะ ตายบ่ว่าติว่า บาดที่นี่เลยเอามือนี่นิ่งสวงซะแล้ว นิ่งสวงข้างซ้ายข้างขวา บาดที่นี่เพิ่นนี่เพิ่นก็เป็นคนหนักขี้ไก่เดียมบ่เป็นบาดนี้ นิ่งนิ่งนิ่ง บาดนี้นิ่งไปนิ่งมาก็หนักอยู่เด้ ว่าหนักบ่เป็นกันหนักขี้ไก่เดียมก็กั้นเด้บาดนี้ กั้นไปกั้นมาซะแล้ว นิ่งซ้ายนิ่งขวา นิ่งคอยนิ่งแฮง นิ่งไปนิ่งมาแล้วก็อดหัวเนาะ แล้วก็กั้น กั้นไปกั้นมาโต๊ะแตกปูด บาดที่นี่เหม็นถึงสันตัว เพราะว่าอีผีกองกอยมันพากินตั้งแต่ปลา มันบ่พากินผัก มันเป็นของเหม็นที่มีตั้งแต่เนื้ออยู่ในท้อง ผีกองกอยก็เลยว่า แม่มันนี่พะนะว่า ตายจนมันเน่าเบิดแล้ว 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 มันหำหีหำฮ้อน กลับขึ้นไปถ้ำ แบกไหทองคำมา ไหบักใหญ่หนึ่ง ตายซ้ำ เอาไหทองคำไปใจเด้อ เอาไหทองคำไปใช้เด้อ ว่าซั่นมันว่า มันก่อยวางไหทองคำไว้ซะแล้ว มันหำหีหำฮ้อน เพิ่นนี่ก็เทิงย้านเฮ็ดโตแข็งกระดื้อ โดนเติบอีผีกองกอย มันก็เลยหนีไป ไปดอกตื้อไปดอกตื้อ ตายช้ำตายช้ำ พวกกูพวกกูมันทั้งไห้มันทั้งย่างหนี โดนเติบผู้ลูกเขยก็เห็นว่ามันสีสมควรแล้ว ก็เลยค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบเอาขาไตเอาขาถอยถอยกระดึบกระดึบก็เลย พอตั้งแต่กระดึบกระดึบขึ้นมาจากหลุมแล้วซะแล้ว เห็นไหทองคำพลิกขึ้นมาพลิกเบิ่งจกเบิ่งในหันเป็นทองคำ ห้วยทองคำอีหลีตอนนี้ แบกไหทองคำได้คืนเมียบ้านเมียเมียงซะแล้วบาดเนี่ย เอาทองคำไปขาย บาดนี่มาสร้างเฮียนหลังบักใหญ่ซะแล้วบักอย่างงามเลยเฮียน บาดที่นี่ ยากฮอด ผู้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเด้บัดนี้ ลูกเขยน้อยมันอาละวาดซะแล้ว มันว่า พ่อแม่ ปัดโธ่ บ่สมฮักสมแพง เป็นหยัง เป็นหยังผู้ใดได้ยินข่าวว่า บักลุงนั่นน่ะ มันได้เงินมาตั้งแต่นามัน เจ้าเป็นหยังปานนั้นว่าฮักข้อยฮักข้อย เจ้าเป็นหยังข้อยไปปันหม่องมีทองคำให้เขา เจ้าไปถามมันมาเดี๋ยวนี้ เจ้าไปถามมันมาเดี๋ยวนี้ ก็ซั่น ข้อยสิพาเมียข้อยออกเฮียนหนีจากเจ้า ปาดโธ่ ขี้ตั๋วขี้ตั๋วขี้ตั๋วคักขี้ตั๋วแน่ บาดทีนี้ผู้พ่อเฒ่าได้ยินจั่งซั้นก็เลยย้าน ลูกเขยฮักลูกเขยแพงนี่หนีจากเจ้าของจำเป็นจำใจ เลยมาหาลูกเขยใหญ่ก็เลยถามว่า ทิดเอ้ย ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อท้าวเอ้ย คือจั่งฮ่างมีดีได้แท้น้อ ได้ยินข่าวว่าได้ไหทองคำมาแต่นา บอกให้พ่อฟังเบิ่งกันนะ ลูกเขยได้ยินจั่งซั้น ลูกเขยก็เลยเว้า เว้าบ่เบิดเดะ เว้าบ่เบิด บาดทีนี้เว้าบ่เบิดแล้วแล้ว เพราะว่าบ่เว้าว่าผีเดะ ว่างามเดะ มันแปลงกายมาจั่งซั้นจั่งซี้ซั้นแหล้ว พ่อเฒ่าได้ยินจั่งซั้นก็เลยไปเว้าให้ลูกเขยน้อยฟัง ลูกเขยน้อยก็บ่เชื่อเดะบัดนี้ บ่เชื่อ บ่เชื่อแล้วเราก็เลยมาถามลูกเขยใหญ่ ลูกเขยใหญ่ก็เลยเว้าให้ฟังว่า ไปใส่ป่าแล้วแล้ว มันมีผู้มาจับโตไป มันแปลงกายออกมา เป็นขี้ฮ้าย มันพาไปอยู่ในถ้ำ ไปอยู่เป็นผัวมันเด้ว่าซั้นว่า ไปอยู่เป็นผัวมันอยู่ไปอยู่มาคิดฮอดบ้านซะแล้ว บาดทีนี้ก็เลยลักหนีมา ลักหนีมาแล้วแล้วก็เลยมาลี้ แล่นแล่นเลยมาลี้ เลยตดให้มันฟัง มันก็เลยว่าตาย มันก็เลยเอาไหเงินไหคำมาให้ บาดทีนี้ลูกเขยน้อยได้ยินจั่งซั้นก็เลยคิดแผน พอมาฮอดบ้านก็เลยปรึกษากับเมียเจ้าของ บาดทีนี้เมียก็ยินดีได้นำเด้เพิ่นน่ะ บาดทีนี้ไปเฮ็ดคือพ่อลุงนั่นล่ะ ผีกองกอยก็จับเข้าไปในถ้ำ ผีกองกอยก็แปลงกายเป็นสาวงาม บัดนี้ก็อยู่กินกับมันล่ะ บาดนี้ผีกองกอยมันออกไปหากิน มันก็ลืมปิดปากถ้ำซะแล้ว อดรนทนได้ อดได้คือกันเด้ อยากได้เงินเขา อยู่นำเขาเป็นสองปีกว่า ลืมปิดปากถ้ำ เพิ่นนี่ซะแล้วบาดทีนี้ก็แล่นหนีซะแล้วบาดเนี่ย แล่นหนีแล้วแล้วบาดทีนี้ก็เลยมาฮอดหลุมนั่นละ หลุมเก่านั่นละ ก็เลยมุดหัวลง ผีกองกอยก็นำหาผัวเด้บาดนี้ นำหาผัวเลยมาเห็น ก็เลยคือเก่านั่นล่ะ ฮ้อง เอ้ย เอาผัวเลยก็ตาย เอาผัวเลยก็ตาย ว่าซั่นว่า มันก็เลยนิ่งเบิ่ง ตายอีหลีบ่น้อ ตายอีหลีบ่น้อ มันนิ่งสวงเบิ่ง เพิ่นนี่เพิ่นเป็นคนบ้าจี้ซั่นแหล้ว เพิ่นก็หัวซั่นตัวบาดนี้ ผีกองกอยมันสูนว่าตัวมัน มันจกออกมาหักคอตายซ้ำ บาดที่นี่ก็เลยตาย นิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่า เรื่องความร่ำความรวย มันเป็นผลของบุญกรรมเฮาบ่คือกัน เพิ่นได้หยังเฮาก็ยินดีนำเพิ่น เฮาอาจสิบ่ได้ในสิ่งนั้น แต่เฮาก็ให้มีความสุขกับสิ่งที่เฮาทำ เฮาได้เฮ็ดดีแต่ละมื้อก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว อย่าลืมติดตามช่องบุญปลูก chanel ท่านสิได้พ้อกับนิทานสนุกสนาน นิทานเก่า นิทานใหม่ นิทานร่วมสมัย ข้อคิดและคติธรรมดีๆ นำไปใช้ในชีวิต อย่าลืมติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ